ไอ้แดงหลบได้ครับ ดำกดไปแล้ว ดำต่อ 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 นี่ ดำขึ้นไปแขวนครับ
เย็ด เย็ด
ดำมาต่อ ดำต่อ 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 แดงกวาดหลบ นี่ แดงกวาดหลบ ดำข้ามหลบแล้ว สี่รอง สี่รอง ดำหันไป แดงคืนหลบมา แดงต่อหลบมา แดงต่อ 5 แดงต่อ 5 สี่รองครับ เอา สี่ต่อแล้ว แดงต่อสี่แล้ว แดงต่อสี่ ตัวดำก็หันหนักๆ นะ ตัวไม่ยิก ตัวแดงก็คืนหลบตลอดครับ แดงต่อสี่รอง 7 รองครับ เอา สี่รอง เอา สี่รอง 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 เอา สองก้าวรอง เอา แดงต่อ 5 สองก้าวรอง เอา 5 ดันรองขึ้นมาแล้ว 5 ดันรอง 5 รอง 5 รอง แดงต่อ 6 5 รอง แดงต่อ 6 5 รอง 5 ครึ่งรอง 5 ครึ่งรอง